การไฟฟ้านครหลวงจัดระเบียบสายสื่อสารย่านถนนเพชรบุรีนะครับ โดยวันนี้ผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงได้เริ่มต้นตัดสายไฟฟ้าบริเวณซอยเพชรบุรี ห้า นะครับ คุณวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงพร้อมด้วยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็ยังมีตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสนับสนุนการจัดระเบียบสายสื่อสารย่านถนนเพชรบุรี ห้า นะครับทางคุณวิลาศกล่าวครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก MEA มีแผนจัดระเบียบสายสื่อสารในพื้นที่ซอยเพชรบุรี ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า รวมระยะทาง สี่ กิโลเมตร ซึ่งที่ผ่านมา MEA ได้มีการจัดระเบียบสายสื่อสารเสร็จแล้วภายในซอยสุขุมวิทฝั่งเลขคู่ ตั้งแต่ซอยสุขุมวิท สอง ถึง สี่สิบสอง และฝั่งเลขคี่ตั้งแต่ซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า ครับ รวมทั้งซอยใกล้เคียงรวมระยะทาง ห้าสิบห้า กิโลเมตรขณะเดียวกันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังมีโครงการนำสายสื่อสารลงใต้ดิน ควบคู่ไปกับโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน หก ถนนรวมระยะทาง สามสิบห้าจุดสอง กิโลเมตรอีกด้วยนะครับ สำหรับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการ MEA มีแผนจัดระเบียบสายสื่อสารปี หกเจ็ด จนถึงปี หกแปด รวมระยะทาง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรครับ ถ้าพบเห็นสายสื่อสารรุงรังสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ MEA Call Center เบอร์ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ปัจจุบันในในโครงการวันนี้นะฮะเราจะทำเป็นในลักษณะของคลัสเตอร์คือมันจะมีนอกจากที่เราทำถนนเมนแล้วนะฮะเราก็จะทำเข้ามาในซอยนะครับสาเหตุที่เข้ามาในซอยเพราะว่ามันจะมีในเรื่องของจุดเสี่ยงนะครับมีชุมชนอยู่เยอะนะครับแล้วเราก็มาดูแล้วว่าเออเราต้องจัดการก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเรียกว่าคลองเตยโมเดลแล้วกันนะฮะเพราะมันอยู่ในเขตการไฟฟ้านครหลวงคลองเตยของเราแล้วเราก็จะขยายไปสู่เขตการไฟฟ้านครหลวงอีกทั้งหมด สิบแปด เขตนะครับผม